ชาติแรกของโลก ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ได้รับเลือกเป็นทูต LKTBF สิทธิเท่าเทียม องค์กรการกุศล Let Us Keep the Ball Flying LKTBF ที่มุ่งหวังให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมและช่วยสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสิทธิที่เท่าเทียมกันผ่านพลังของการแข่งขันวอลเลย์บอลหลังจับมือกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB โดยได้เปิดตัวแคมเปญ Equal Jersey ชุดแข่งที่เท่าเทียม ในปีนี้ซึ่งได้เริ่มต้นใช้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 รอบสุดท้ายที่กรุงอังการาประเทศตุรกี และวอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก 2022 รอบสุดท้ายที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีที่ผ่านมา ซึ่งที่ผ่านมา LKTBF จะเลือกนักกีฬาหญิงเพื่อเป็นตัวแทนทั้งหมด 5 รายจาก 5 ชาติเข้าร่วมแคมเปญเพื่อรณรงค์ถึงความเท่าเทียมกัน โดยในปีนี้ได้ให้เกียรติพรพรรณเกิดปราดกัปตันทีมชาติไทยให้เป็นหนึ่งในตัวแทนนักกีฬาจากเอเชีย อย่างไรก็ตามล่าสุดทางองค์กรการกุศล Let Us Keep the Ball Flying ได้เปิดตัวทีมชาติไทยเป็นทูตที่จะช่วยสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับสิทธิที่เท่าเทียมกันและมุ่งหวังให้ทุกคนบนโลกมีโอกาสเท่าเทียมกันซึ่งถือเป็นชาติแรกของโลกที่ได้รับเกียรตินี้ ถือเป็นครั้งแรกที่นักกีฬาทีมชาติทั้งทีมได้รับเชิญเป็นทูตที่เท่าเทียมกัน และเราเลือกทีมที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว นั่นก็เพราะทีมชาติไทยคือทีมสุดมหัศจรรย์ มาดูกันว่าพวกเขาจะฉลองความเท่าเทียมกันในการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกหญิงได้อย่างไร ถือเป็นคำกล่าวแรกจาก LKTBF องค์กรการกุศลที่ได้เผยต่อโลกเป็นครั้งแรก สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทย สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆชาวไทยและทั่วโลกเป็นอย่างมากในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ที่ผ่านมาด้วยการจบอันดับ 13 ในการแข่งขันหลังทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 2 ลงสนามไปทั้งสิ้น 9 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 4 เกมและแพ้ไป 5 นัดมี 11 คะแนน